ถูกไหมฮะอย่างเช่นว่าถ้าเป็นปฏิสนธิวิญญาณอุสันสองเนี่ยเป็นปฏิสนธิวิญญาณแล้วได้นาม เป็นปัจจัยให้กับนามได้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเต็มที่อ่ะ ฮะ ได้เต็มที่เท่าไหร่ อุสันสอง มีเจตสิกประกอบเต็มที่เท่าไหร่ อุสันสอง
35
อุสันสอง อุเบกขาสันติรณจิตสองมีเจตสิกเข้าประกอบเต็มที่เท่าไหร่
11
10หรือ11
10 10 10
ใกล้จะกลับบ้านแล้วคิดถึงบ้านกันแย่แล้วนะ อุสันสองนะมีเจตสิกประกอบ10ใช่ไหมเว้นวิริยะปีติฉันทะจำได้ไหมเพราะฉะนั้นอุสันสองเป็นปฏิสนธิวิญญาณเป็นปัจจัยให้กับปฏิสนธินามก็คือ10นี้อย่างเงี้ยนะนี่อาจารย์ยกให้ฟังอีกทีนึง เราจะได้จำหลักการได้เนาะแล้วเหล่านี้จะทำให้รูปเกิดได้อีกเห็นไหมมีรูปเกิดอีกมีจิตตชรูปกรรมชรูปอะไรก็ว่าไปนะอันนี้ก็คือในส่วนของการสรุปรวมเลยเนาะ
32
ไหม <laughs> นะ เข้าใจนะอุสันสอง อุเบกขาสันติรณจิตสอง
จำได้ไหม มันจะมีตัวหนึ่งที่นำเกิดในอบายไง และอีกตัวหนึ่งที่นำเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาที่พิการ
สาธุนะเห็นไหม เอาละพอแล้วนะเต็มแล้วนะ <laughs> มีใครสงสัยอีกไหมล่ะไม่มีเราก็ไหว้พระกันดีกว่านะ อ่ะที่ตรงนี้แหละ ไหว้พระพร้อมกันนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วในวันนี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดปัญญาญาณทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทอญนิพพานัสสะปัจจโยโหตุ
อาจาริยังนะมามะโหติ
นิทุกขาโหทะสุขิตาโหทะ
สาธุโหติ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อนุโมทามิ เดินทางกลับบ้านสะดวกปลอดภัยทุกท่านนะคะ